ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์เด่นการบุตรนะครับเราเจอกันอีกแล้วนะครับในเช้าวันอาทิตย์ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลที่สำคัญ ยิ่งนะครับในวงการพระเครื่องโดยเฉพาะทุกวันนี้มีการถกเถียงกันมาตลอดว่าเอ๊ะพระดูพระดูยังไงย้อนยุคดูยังไงมีเครื่องมือมีเซียนอะไรก็เป็นที่เป็นวาทกรรมที่คุยกันอยู่ในวงการพระเครื่องมาตลอดซึ่งวันนี้ผู้ที่จะมาเผยความจริงนะครับอยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวอีกนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วอะไรคืออะไรที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้ครับเชิญครับ
ครับผม ผมสุประชัยอัศวังกูลนะครับ
ครับ
มาจากบริษัท PSDA Standard นะครับ
PSD Stand A
PSDA PSDA
อ๋อ DA ด้วย
Standard
Standard
ครับผม
ครับ
นะครับ เป็นบริษัท
บริษัท
ที่ทำการออก
ใบรับรองคือใบ certificate
ใบรับรอง พระเครื่อง ครับผม
คือใบ cer นั่นเองเกี่ยวกับพระเครื่อง
พระเครื่อง
อ๋อ
ตอนนี้เราจะเน้นที่พระสมเด็จ
พระสมเด็จ
ครับผม เป็นหลักก่อน
เป็นหลักเลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงมีการออก รับรอง ที่มาที่ไปมันมาจากไหนฮะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าการออก
ใบรับรอง
ใบรับรองเนี่ย
ครับ
นะครับของทางบริษัทเนี่ยนะครับมันจะเป็นการออกใบรับรองตาม
ครับ
หลักของวิทยาศาสตร์
อ๋อ
นะครับ โดยใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ย มาตรวจ
เป็นกล้อง
มีทั้งกล้องมีทั้งเครื่องเอ็กซเรย์นะครับมีเครื่องความถ่วงจำเพาะ
อืม อืม
หลายๆอย่างประกอบกัน
เครื่องนี้เอามาจากไหนฮะบ้านเราผลิตเองหรือว่านำเข้าหรือยังไงฮะ
ส่วนใหญ่จะนำเข้าครับผม
โอ้
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับก็ตรวจโดยที่ว่าเราจะมีการเก็บ Database ก่อนที่จะมาเริ่มทำออกใบรับรองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จำนวนพระที่ใช้เก็บในแต่ละเนื้อในแต่ละพิมพ์แต่ละ
อืม
ช่วงนะครับ หลายๆหลายอย่างเนี่ยก็คือเก็บไม่ได้พอสมควร
อืมอืมอืม ครับ
นะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นค่า standard
ครับ
ค่าหนึ่งนะครับเอาไว้สำหรับ
อืมอ่า
เทียบเคียง
อ๋อ
กับผลที่เราได้จากการตรวจของเครื่องออกมา
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ ถ้าเหมือนหลักสถิติก็คือค่า x bar ค่า mean ค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับนี้ก็คือค่าเฉลี่ยอย่างนี้อ่ะถ้าเป็นเนื้อนี้ไม่รู้นะผมพูดตามหลัก
ใช่ครับ อ่า
สถิติอะไรประมาณนี้คือค่า x bar ค่าเฉลี่ยนั่นเอง
ใช่ใช่ ถูกครับเหมือนกับเราไปหาหมอตรวจเลือดอะครับ
โอเค ครับ อืมอืมอืม
นะครับเขาก็จะบอกว่าอ่ะสมมติคุณไปตรวจไขมันไขมันคุณมีค่า
อืม
standard อยู่เท่านี้
อ๋อ
คุณตรวจได้เท่านี้
อ๋อ อ๋อฮะ
มันเกินไหมมันเกินค่ามาตรฐานคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า
อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรามีเครื่องมือละ มีการ เก็บ Data Base ที่เป็นฐานข้อมูลสมมติถ้าเราจะ
ครับ
ก่อตั้งนานยังที่สถาบันเรา
ถ้าเป็น PSDA Standard เนี่ยตอนนี้ก็ เข้าร่วงปีที่2
ปีที่สองอาจ
ครับ
เทียบกับการตรวจในรูปแบบอย่างเงี้ยมีองค์กรหรือว่าหน่วยงานบริษัทเยอะไหมฮะ
ส่วนใหญ่ที่มาตรวจเนี่ยก็จะเป็น บุคคลธรรมดาทั่วไป
อ๋อ
นะครับ
ไม่ใช่องค์กรไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นิติบุคคล
ไม่ใช่ครับ
มาก็ ให้ดูแล้วก็เอาว่ากันไปตีข้าวมาที่ผมเคยนะเขาก็บอกผมก็ไม่รู้ความหมายคืออะไรเขาจะมีค่านี่นี่นี่แล้วยังไงเราไม่รู้ไง
อ่าใช่ ครับ
แต่เราจะมีการอธิบายเพิ่มเติมมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับ
ก็โดยส่วนใหญ่แล้วอะครับลูกค้าที่มาเนี่ยก็คือก่อนที่จะมาเนี่ยไปที่อื่นมาก่อน
อ๋อครับ
จะไปตามห้างไปตามอะไรพวกนี้
โอเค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 
ก็คำตอบที่ได้ก็จะเหมือนกับทุกๆคนที่เคยได้กันนะครับ
ตามสนามพระ
ครับ
ประกวดทั่วไปโอเค
ใช่
นี่คือข้อแตกต่างของเรากับทั่วๆไปเราไม่ได้ complain ใครนะครับแต่ว่า
อ่า
เราเนี่ยมาตรฐานจะสูงแล้วก็จะมีคำตอบให้กับผู้ที่เอ๊ะยังคาใจอยู่ว่าที่มาที่ไปยังไงนะครับเอายกตัวอย่างสักอันหนึ่ง
ใช่ อ่าตัวอย่าง ตัวอย่างอ่ะ
นี่คือใบ certificate ใบ cer นั่นเองครับ
ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสองงานประกอบกันก็คือจะเป็นใบของผลแลบ
อ๋อฮะ
นะครับที่เข้าแลบแล้วตรวจออกมาเนี่ยนะครับในการตรวจเนี่ยมันก็จะมีการถ่ายภาพก่อนนะครับแล้วก็จะมีการวัด
อืม ครับ ค่าต่างๆอ๋อขนาดอืมอืม
ขนาด ขององค์พระอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีการตรวจแม่เหล็ก
แม่เหล็กนะครับ
แม่เหล็กแรงสูงว่าได้หรือไม่ได้นะครับแล้วก็สัดส่วนของ
ครับ
Golden Ratio
ครับ
นะครับ Golden Ratio เนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าเป็นพระยุคต้นเนี่ยจะไม่ค่อยได้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะเป็นยุคปลายๆ
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
ตรงเนี้ย หลักๆเลยที่เข้าเครื่องของตัว fluorescence scan นะครับ
ครับ
หลักๆเลยเนี่ยเราจะดูแค่3ค่า
ครับ
นะครับก็จะมีตัวแคลเซียม
ครับ
นะครับมีตัวซิลิคอนแล้วก็มีเหล็ก
ครับ ครับ
นะครับโดยเกณฑ์เนี่ยเราก็จะมีบอกอยู่
อืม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 
นะครับ มากกว่า 35% อะไรอย่างนี้
ครับ
เนี่ยเราก็จะมีค่าหลักๆนะครับที่เราดูจากเครื่องของตัวเครื่อง fluorescence scan นะครับ
ครับ
ในหลักตรงนี้เนี่ยเราจะดูทั้งหมดเนี่ย7จุด
อืม
นะครับในองค์พระ
ครับ
นะครับแล้วก็มาเอาค่าเฉลี่ยนะครับโดยค่าเฉลี่ยเนี่ย ตัวแคลเซียมเนี่ยนะครับก็ต้องมีมากกว่า
แคลเซียม
35%
อ๋อ
นะครับ
อ๋อฮะ
อันนี้คือเนื้อปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะมีบอกว่าถ้าเป็นเนื้อ
อืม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 
ชานหมากเนื้อที่เป็นเนื้อสีเนื้ออะไรพวกนี้นะครับค่ามันก็จะมีการเอเวอเรจกัน
ครับ ครับครับ อ๋ออ๋อโอเค
เนี่ยนะครับอย่างค่าเหล็กเนี่ยถ้าเป็นเนื้อสีเนี่ยจะอยู่
ครับ
มากกว่าหรือเท่ากับ 6%
อืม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 
ไม่เกิน นะครับถ้าเป็นชานหมากก็อยู่ประมาณสัก 1% มีเนื้อดินเกาหลีมีเนื้ออะไรพวกนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ standard แล้ว ตัวที่ยึดหลักจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็คือตัวของซิลิคอน
ครับ
นะครับจะเป็นตัวยืนพื้นเลยมากกว่า
ครับ
45 นะครับนอกนั้นเนี่ย
ครับ
ตัวแคลเซียมมันก็จะดูที่เนื้อปูนหรือว่าเนื้อชันหมาก
อืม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 
นะครับถ้าเนื้อชันหมากเนี่ย มันก็จะอยู่ราวๆประมาณ
ครับ
20นะครับถึง 35%
โอเคโอเค
นะครับอันนี้คือการตรวจของเครื่อง
โอเค
fluorescence scan ที่
โอเค
หาค่าเฉลี่ยทั้ง7จุด
โอเคโอเค
นะครับต่อมาเนี่ย เราก็จะมาดูกล้องวงกำลังขยาย
อืม
นะครับว่าในตัวองค์พระเนี่ยนะครับสิ่งที่พบเจอเนี่ย
มีอะไรบ้าง
เรามีอะไรบ้าง
อืมอืม
นะครับก็จะมีแคลไซต์นะครับแล้วก็มี
แคลไซต์อ๋อเราคุ้นๆคำนี้นะครับมีแคลไซต์
ครับผมแล้วก็มีกลุ่มของ ที่เป็นพวกผงตะไบทอง
ตะไบทองเม็ดทองอ่า
เม็ดทองอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นของกลุ่ม ดินหินหยกเขียว
อ๋อ
นะครับกลุ่มของนี้นะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มของตัว โลหะ
ครับ
ที่เป็น สีขาว
ครับมีผงวิเศษเนาะมีผงวิเศษ
ผงวิเศษ ผงวิเศษ
อะไรกำแพงฮะผงกำแพงนะฮะ
ซุ้มกอครับ
ซุ้มกอ
พระซุ้มกออะไรเงี้ยครับผม
ครับ โลหะ อะไรเนี่ยดำวาว
ดำวาว
ครับโอ
แล้วก็เป็นพวกกลุ่มของโลหะ
้
สีขาววาว
อืม อ่ะเบ็ดเสร็จแล้วความแม่นยำออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเต็ม10เนี่ยแม่นยำเราให้เท่าไหร่
เต็ม10ใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็มีค่า error บวกลบอยู่
ตามหลักสถิติทั่วไปอืมอืมอืม
ครับผม นะครับมันก็อยู่ประมาณสัก
อืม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 
9 9.5 อะไรอย่างเงี้ย
ความแม่นยำนะ
ครับผม
ก็ถือว่าโอเค โอเค
ความแม่นยำนี้คือดูจากค่าพวกนี้นะครับแล้วก็ดูจากค่าเฉลี่ย
อืมอืมอืมโอเคโอเค
นะครับส่วน ด้านนี้จะเป็นตัว ใบเซอร์ละ
อ๋อนี่ใบ certificate นะครับ
ใบเซอร์ละนะครับใบเซอร์ของเราเนี่ยก็จะบอกว่า
ออฟไทย
เป็นพระจากที่ไหน
อืม
วัดระฆัง
อืม
วัดสตือ บางขุนพรหมอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้เป็น
อันนี้วัดระฆังใช่ไหมฮะ
วัดระฆังครับ
วัดระฆัง
ครับผมนะครับแล้วก็จะเป็นพิมพ์พระอะไร
อ๋อ
นะครับ
เกตชัยโย
ชัยโย ฐาน7ชั้น
ฐานเจ็ดชั้นเป็นภาษาคาราโอเกะเลยนะฮะใช่ไหมฐานเจ็ดชั้นเออโอเคอะวัด
ใช่ใช่ใช่ วัดระฆัง
ระฆังอุ้ยอะไรต่อไปครับสมเด็จ
พุทธจารย์นะครับ
พุทธจารย์
โตพรหมรังสี
โตพรหมรังสี
ส่วนในนี้ก็จะเป็นช่วงอายุละ
อายุ ช่วงอายุโอเคช่วงอายุ
นะครับ
แล้วก็
เนี่ยแล้วก็จะเป็นชื่อของ
ผู้ครอบครองนะฮะ
ผู้ครอบครองครับผม
พรทิพาสุพัฒนุกูลอ้าวผอ.แล้วนี่เองตายแล้วครับ
ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลข
อ๋อรหัสที่เรา
เลขรหัสแลบ
รันออกไปนะครับ
เลขรหัสแลบรวมกันนะครับแล้ววันที่ออกใบ
แล้วครับ โอเคก็มีตราประทับมีลายเซ็นขององค์กรที่เราออกไปนะครับนี่คือด้านในนะครับปึ๊บแล้วมูลค่าดูตรงไหนฮะมูลค่าที่ว่ามีอีกใบหนึ่งใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ อ๋ออันนั้นใบจะเป็นใบประเมินราคาครับ
อ๋อ
จะเป็นใบประเมินราคา
ครับ คือจะมาคู่กันใช่ไหมอันนี้คือใบ
ใบประเมินราคา
certificate พอได้ใบ cer ปุ๊บก็ราคาองค์นี้ถ้าจะซื้อขาย
ใบ ประเมินราคาเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากทำการตรวจรับรององค์พระเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ลูกค้าสามารถที่จะให้ทางบริษัทเนี่ยออกใบประเมินราคาก็ได้
อ๋อ โอเคโอเค
นะครับ อ่าแต่อันนี้ของพอนี่คือ
โอเค ทำ มาแล้วครับเพราะว่าผมมีอยู่2องค์นะครับวันนี้ <laughs> เขาเรียกภาษาผมก็คือคนไม่เป็นไม่รู้ครับเนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อตุ๊บตับ
อ่าครับเป็น
เนื้อตุ๊บตับเนื้อตุ๊บตับราคาเท่าไหร่เอ่ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น 2000000 20 ล้านครับโอ้โหตื่นเต้น เนื้อตุ๊บตับนะครับ ถ้ามองจากองค์พระโดยรวมเนี่ยจะไม่ค่อยชัดบางคนที่เล่นถ้าไม่เข้าลึกถึงแก่นจริงๆจะไม่ทราบว่าเป็นพระที่มีโอ้มีที่มาที่ไปยิ่งถ้าผ่านเครื่องมืออย่างนี้ด้วยทีนี้ในความเห็นเนี่ย
ใช่
เราไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ตำหนิหรือว่าไม่ได้ complain กับว่าเซียนที่อะไรต่างๆเนาะถ้ามาสามารถถ้าแม่นยำจริงเนี่ย ลักษณะการคู่ขนานต้องไปด้วยกันเครื่องมือก็ต้องแม่นและคนที่สามารถ complain ที่ว่าชี้ก็ต้องไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่นี่ไปทางนี้นี่มาทางนี้ไม่ใช่ละใช่ไหมฮะแต่ของเราได้ยืนยันว่าเราเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ขึ้นอยู่กับผู้ชมว่า
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
ใช้วิจารณญาณว่าอันไหนที่มันจะเชื่อได้เชื่อไม่ได้ก็
ใช่ครับ
ไม่ว่ากันนะครับก็ บริษัทเรานี่เปิดเวลาลูกค้าจะเข้าไป ติดต่อในการที่จะออกใบ cer จะทำไงฮะขั้นตอน
ก็ โทรมาจอง คิวก่อนครับผมนะครับเวลาทำการเปิดก็คือ10 โมงเช้า
ออฟฟิศเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เจริญนครครับ
เจริญนครทุกวันจันทร์ถึง 7วัน
จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ครับผม
จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์หยุด
เสาร์อาทิตย์หยุดครับ
9 โมงถึง4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
อ๋อก็เวลาราชการทั่วไปนะครับฝากเบอร์ไว้ไหมครับ
ครับ เบอร์เดี๋ยว ขึ้นทางข้างล่างให้
ขึ้นซับให้นะครับก็ย้ำนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับถ้าท่านมีพระที่ยังคาใจอยู่นะครับอยากจะ
นะครับ
มีการพิสูจน์หรือใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะไปติดต่อได้เลยนะครับในการที่จะไปย่าน
ครับผม
คลองสานเจริญนครนะครับ
คลองสานเจริญนครครับผม
ท้ายนี้จะฝากกันในวงการพระเครื่องตอนนี้ฮะ
ก็ตอนนี้ทางบริษัทนะครับผมกำลังทำความร่วมมือกับทางสวทชอยู่ นะครับเรื่องของระบบ AI
อืม
นะครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้จะเปิด ทำความร่วมมือเนี่ยเฟสแรกเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่
อ๋อฮะ
กับพิมพ์พระประธาน
อ๋อฮะ
นะครับ จะเก็บข้อมูลพระเครื่อง
อืม
เข้าไปนะครับโดยที่
ครับ
เฟสแรกเนี่ย ที่คุย อาจารย์โจ๊กคุยกับทางสวทชนะครับก็คือว่า
อืมอืมอืม
จะเป็น เหมือนกับว่า เราไม่รู้ว่าพระองค์เนี้ย
อืม
พุทธศิลป์อะไร
อืม
พิมพ์อะไร
อืม
นะครับก็ใช้เครื่อง ถ่ายภาพ
อืม
นะครับมือถือถ่ายภาพออกมาแล้วก็ โปรแกรมออกมา
อืมอืม
ในโปรแกรมเนี่ยก็จะบอกว่า
ครับ
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไร
ครับ
พิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์อะไรสุโขทัยสุโขทัยกำแพงเพชร
ครับ ครับ อ
หืรือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์อู่ทอง
มอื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 ม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับอันนี้คือเฟสแรกส่วนเฟสที่2เนี่ยก็คือ
อืมอืมอืม
จะทำเหมือนกับให้เป็นระบบ matching
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ เราทำเนี่ยเราก็จะมีบัตร
อืมอืมอืม
นะครับเราสามารถสแกนดูข้อมูลในคลาวด์ได้
อ๋อโอเคโอเค
นะครับ ส่วนไอเฟส2ที่บอกเนี่ยก็คือระบบ matching คืออะไรคือเราสามารถถ่ายภาพ
ครับ
พระองค์นี้นะครับแล้วให้
อ่าฮะอ่าฮะ AI
AI
มันอ่านเลย
มันอ่านว่าพระองค์นี้
อ๋อ
ตรวจรับรองแล้วหรือยัง
อ๋อ
มันจะเป็นการยืนยันแบบ
โอเค ครับครับ
ตำหนิอะไรพวกนี้
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
นะครับโดยใช้ AI
ครับครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของท่านผู้ชมรายการในวันนี้ครับเราได้สาระเต็มๆนะครับในการดูพระเครื่องในการพิสูจน์พระเครื่องโดยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับก็
ครับผม
ต้องขอบคุณผู้แทนของอาจารย์โจ๊กนะครับ
ครับ
ย้ำอีกทีครับบริษัทอะไรนะครับ P อะไร
PSDA Standard ครับ
ครับครับก็ผอ.ฟ้าดร.พรทิพาสุพรรณกูลเนี่ยท่านเป็นประธานมูลนิธิท่านก็ส่งพระเข้าไปประกวดตลอดซึ่งวันนี้เอามาส่งทั้งหมดกี่ชิ้นนะฮะ
ประกวดครั้งที่6เนี่ยผอ.ส่งทั้งหมด13องค์
13
ครับผม
เข้าวินเข้าชนะไหมฮะมี
ที่1 6ครับ
1 6
ที่2
7
4
4อ๋อมีที่3ด้วยอ๋อ
แล้วมีที่ 3ด้วย ครับผม
เราไม่ได้เขาเรียกไม่ได้เอียงกรรมการเนาะ
ไม่
1ด้วย2ด้วยไม่ใช่ว่าพระออกฟ้าต้องแชมป์เลยไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าแชมป์นี่คือต้องสวยงามพิมพ์ต้องสวยอย่างเงี้ยใช่
ครับคือ สวยงามใช่ครับ
อ๋อแต่คือผ้าแท้ทั้งหมด
พระแท้ทั้งหมดคือที่ทาง
เพราะ
อาจารย์โจเขาจัดประกวดเนี่ยนะครับก็คือพระทุกองค์เนี่ย ต้องผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานก่อน
อ๋อ
นะครับคือถ้ามีใบนี้ปุ๊บเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อครับ ค่อยมาว่ากัน
กรรมการไม่ต้องกรรมการมีหน้าที่ดูความสวยงามขององค์พระอย่างเดียว
ไม่ อ๋อไม่ต้องระวังหลังแล้วว่าเออโอเคโอเค
ไม่ต้องละว่าไอ้องค์นี้ได้ไหมองค์นี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม แชมป์เพราะอะไรต้องแค่นั้นเอง
กรรมการมาคือดูละ
เออเออ
สวยให้คะแนนเลยตามความสวยเลย
เออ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 
นะครับแต่ก่อนที่ให้คะแนนคืออาจารย์เขาจะมาแยกก่อนว่า
โอเคโอเค
พิมพ์
อืม
เนื้อ
เออเออเออ
ให้จัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วให้กรรมการเนี่ย
โอเค
ค่อยๆมาดูทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่ม
อื มอืมอืม
นะครับบางกลุ่มอาจจะมี3องค์บางกลุ่มมี5องค์
อืมอืมอืม
นะครับบางกลุ่มอาจจะมีแค่องค์เดียวคือ
โอ้โห
คนส่งประกวดเขาจะคัดมาไม่ให้เหมือนใคร
ครับ อืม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 
นะครับความสวย
ครับ
เข้าเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
ก็ ในนามมูลนิธินะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่าน ผู้ชม FC ของผอ.ฟ้าเนี่ยการที่ได้พระไปในแต่ละหีบเนี่ยเมื่อก่อน เรายังไม่มีเครื่องมืออย่างนี้เนาะ
ครับ
ความมุ่งหมายของผอ.เนี่ยท่านอยากให้ทุกคนได้มีพระแท้พระสมเด็จไว้ครอบครองในราคาจับต้องได้ไม่ต้องมีเป็นแสนเป็นล้านเหมือนคนอื่นเขา แต่วันนี้ความจริงได้พิสูจน์ออกมาแล้วว่าเรามีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบได้ท่านบูชาไปร่วมบุญไปแค่999หรือ599หรือบางทีอาจจะ 2,000 แต่มูลค่าที่ออกมาองค์นี้ของผมเนี่ยเนื้อตุบตับเนี่ยผม20 ล้านแล้วเยอะได้อีกของผมเนี่ยนี่ผมก็ไม่มีความรู้แม่ผอ.ก็ให้อาจารย์เด่นเอาไว้เป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยแต่วันนี้ผมปรากฏว่า
20 ล้าน
เซียนมาเจอกันเลยฮะ2 องค์20 ล้าน เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC ของ ฟ้าให้ทีวี FC ของมูลนิธินะครับทุกครั้งที่เปิดหีบเนี่ยเราจะมีขั้นตอนการวัดใจให้จองในราคาโอ้เบบีมากจับต้องได้นะครับยิ่งจะมีห่วงมีเขาเรียกอะไรมีไฮไลท์อยู่ตลอดนะครับก็รับชมแทบจะทุกวันผอ.ก็จะไลฟ์สดและการเปิดหีบตามวาระสำคัญสำคัญนะครับก็ขอบคุณ
ครับ
ที่ได้ให้โอกาสมาเยี่ยมทางรายการของเราวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
องค์ก็15 ล้าน
นี่15 ล้านครับใครมีองค์นี้นะครับ
อันนี้นะดูรางวัลที่หนึ่ง
รีบไปรื้อนะครับในเก๊ะในตู้นะ
ก้างปลากี่ล้านนั่นน่ะกี่ล้านน่ะ
ก้างปลาเนี่ย 15 ล้านครับ นี่ฮะนี่ฮะ15 ล้าน
นี่รูปพระ20 ล้านค่ะ
จากสถาบันอาจารย์โจ๊กนะฮะ
นี่ค่ะ 20 ล้านค่ะ
เนี่ยว่าจะกลับไม่ได้กลับแล้วเนี่ยต้องไปรื้อแล้วเนี่ยรื้อหลังแล้ว
ต้องไปรื้อลัง อ้าว
เอาเลยครับ
ไม่ใช่ว่าธรรมดานะจ๊ะนี่ก็20 ล้านนะคะ
โอ้ย
นี่ ไกเซอร์เล็ก
แต่แล้ว
อันนี้ก็ที่หนึ่งนะคะนี่ปกโพ อันนี้ก็20 ล้านนะคะ ก้างปลานั้น20 ล้านไหมน่ะ รางวัลที่หนึ่ง
กลางป่าที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง20 ล้านนะคะหลังก้างปลาเนี่ย20 ล้านหลังก้างปลา
อ๋อ อันนี้ไกเซอร์เหรอฮะไกเซอร์หลังก้างปลา
ใช่
ค่ะไกเซอร์หลังก้างปลาค่ะ
ในตำนาน
ไกเซอร์หลังก้างปลาค่ะ
ไกเซอร์ว่าหายากแล้วนะครับแล้วหลังก้างปลาอีก
นี่20 ล้านนะคะ
มูลค่าจิ๊บจิ๊บ20 ล้าน
นี่แล้วก็ดูตามลำดับ้นะคะนี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ20
โอ
ล้านหมดค่ะเนี่ยรางวัลที่หนึ่งคือไม่ต้องเสียเพิ่มเลย
เพราะฉะนั้นมูลค่าตัวนี้ประมาณ200 ล้านฮะ
นี่หลังตะข่าย เนี่ยหลังตะข่าย
พี่มน
นี่
เอาไงเรา
20 ล้านค่ะ
เอาไงต้องไปรื้
โอ้โหดีใจมากๆค่ะขอบคุณอาจารย์โจ๊กคือประกวดครั้งที่6ใช่ไหมคะ
อหีบแล้วเนี่ย
ครั้งที่6ที่ททบ5คือช่อง5แล้วก็มีประกวดตั้ง200กว่าองค์200กี่องค์คะ
เป็น อ๋อ
270 องค์แต่ว่าเราได้ที่หนึ่งนี่
เราก็ทะลุมายืนหนึ่งยืนสองหนึ่งสองหนึ่งสองตลอด
ทะลุ ยืนหนึ่งได้หมดเลยนะ
คือใน 200 องค์เนี่ยเขาก็คัดมาแล้วนะไม่ใช่มาโนเนมนะใช่ไหมเซียนต่างจังหวัดก็มาปะทะกันแต่เรายืนหนึ่งยืนสองยืนสอง
ยืนหนึ่งอะยืน แล้วตัวไม่ได้ไปด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าส่งประกวด
เห็นไหม เห็นไหม
เพราะว่าส่งไปออกใบเซอร์คือแม้กระทั่งจะอ่านรายละเอียดก็ไม่ได้อ่านได้แต่เขี่ยอย่างเดียวนะ
นี่แหละฮะ คือ เนี่ยฮะหลังก้างปลาเนี่ยมันเป็นปริศนาตลอดเลยว่าถกเถียงเป็นวาทกรรมในโซเชียลตลอดนะครับ
นี่นี่ นี่ นี่ นี่
อันนี้คือบทพิสูจน์แล้วนะครับว่า
นี่รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ยก้างปลา
ก้างปลาใช่ไหม
เนี่ยก้างปลาที่หนึ่ง20 ล้านอายุ 15
ใครจะอะไรก็ตามนะครับคือไกเซอร์หลังก้างปลาหายากมากของผมไม่เคยเห็นอาจจะมีแค่
แล้วปกโพด้วยค่ะปกโพหลังก้างปลาก็20 ล้านค่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะ
โอ้โหตายแล้ว มีใครบูชาไปไหมฮะของเรา
ก็ผอ.ก็แบ่งให้เยอะนะ
จำไม่ได้เลยนะพอเนาะ
เยอะอยู่ค่ะ
แต่คนที่ได้ไปก็ถือว่าโชคดี
คือผ่านการตรวจอายุอยู่แล้วนะหรือมวลสารหรือความเก่าอยู่แล้วแล้วก็มีอะไรบ้างอาจารย์ก็อ่านซิ
ครับ นี่เขาจะมีมวลสารอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะคำอธิบาย
ใช่ค่ะนี่ไงเนี่ยมีใบเซอร์
ครับอธิบายอยู่ในนี้นะครับ
เนี่ยสีฟ้าเนี่ยอยู่ในนี้สีฟ้าอาจารย์นี่อาจารย์อ่านให้ฟังสิ
คือ วงการพระเครื่องเนี่ยไปไกลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังยึดติด
หลังก้างปลาอาจารย์อ่านให้ฟังหน่อย
ในรูปแบบเดิมๆอยู่เนี่ย เปิดใจให้กว้างนะครับ แล้วท่านจะมีอะไรเห็นอะไรดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ
การที่แบบยึดในระบบเดิมๆอันเดิมๆเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันนี้มาเรียนรู้กันทันแล้วนะครับโดยเครื่องมือวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์โจ๊กเนี่ยเป็นสถาบันที่โอ้โห
นี่ไงก้างปลาเอาอ่านซิอ่านซิมีอะไรบ้าง
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเหรอฮะ <laughs> ตายแล้ว
ภาษาไทยด้วยดิ
ไหนอยู่ไหนเราอ๋อนี่ไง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 
เอ้ ย
คือแคลไซต์นะครับมีกลุ่มทองแดง ผงทองเม็ดทอง กลุ่มเม็ดหยกหิน
ไม่มีคู่แข่งเลยองค์ขาวนี่
โอ้โห ผงวิเศษ พอมีอีกไหมฮะองค์เนี้ย
นี่ไงนี่ไง นี่อ่านนี้ด้วยนี่ก็20 ล้านที่หนึ่ง
มาเลยครับพระเอกตัวจริงนะครับ20 ล้านปกโพเอ้ยเราเพิ่งให้เช่าไปนะอันนี้ผมจำได้พิมพ์นี้ตายแล้วใครได้ไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
พี่เสือขอจะชัดหน่อยฮะ
เนี่ยที่ว่าไม่มี
ผมจำได้ว่าตอนที่มาไลฟ์อ่ะ
ที่ไม่มีคู่แข่งองค์
ไลฟ์กับอาจารย์เปิ้ลอ่ะนี่เนี่ยปกโพเนี่ย
มี
เอ๊ะแล้วกับผอผมจำไม่ได้
เพราะไม่มี
ปกโพ24บางถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมผอ
อาจารย์อย่าตื่นเต้นอันนี้น่าตื่นเต้นกว่า มือสั่นมือสั่น
มือสั่นเลยเนี่ย
นี่
มีกระเหลาบอกว่าเนี่ย
ทางเลขาอาจารย์โจ๊กทั้งสองบอกว่าอันนี้ไม่มีคู่แข่งเลย เพราะว่าเป็น วัดเกตที่เป็นพระที่เรียกว่ายุคต้นแล้วก็
ตุบตับตุบตับ
ตุบตับแล้วก็สำคัญบอกไม่มีคู่แข่งเลย20 ล้านที่หนึ่ง
นี่มีเนี่ยตุบตับ
หายากมากเนื้อสีขาวขาวนวล
นี่
อ๋อได้ไปองค์หนึ่งด้วยเหรอ
เท่าไหร่พออุ้ยขนลุก
20ค่ะ
20 ล้านครับอ่ะผมปล่อย15 ล้านตอนนี้เลย
อันนี้ไม่มีคู่แข่ง นะไม่มีคู่แข่งเลยการประกวดเพราะหายากมากนี่เป็นพระเก่าไม่ใช่พระอยู่ในหีบค่ะ
ตุ บตับยุคต้นนะครับ
ใช่
เหมือนพระจะไม่สวยนะเพราะคนไม่รู้เนี่ยคือไม่มีหน้าตานะดูแบบเรียบๆอย่างเงี้ยแต่ที่ไหนได้นี่คือพระเอกตัวจริงเลยนะครับ20 ล้านนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ20
20 ล้านเท่านั้นจิ๊บจิ๊บนะครับ
ค่ะ
โอ
นี่ไม่มีคู่แข่งคือองค์นี้ค่ะ
้ เฮ้ย
นี่มีองค์เดียว
มาแล้ว
ไม่มีคู่แข่งเลย
ต้องเดี๋ยวต้องถ่ายแล้วต้องถ่ายแล้ว
เมื่อกี้คุณพัฒนาไปแอบส่องแล้วก็บอกว่าผอ.ได้รางวัลอะไรบ้างเนี่ยเพราะช่วงที่คุณคุยกับคุณพัฒนา
ต้องถ่ายแล้ว เรา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ คุณสุภชัยเนาะกับคุณ
หนูถ่ายได้ถ่ายได้ปะ
น้องการมาพอดี
ถ่ายได้ เห็นชื่อผอหมดเลย
อาจารย์เด่นจะเอาไปแบล็กเมย์ก็ไม่ได้นะ
เสียใจด้วยผมมีสององค์ครับ พอให้ผมสององค์ไปแล้ว
ได้สอง
ไปอันนึงผมก็รวยละ
แล้วเห็นบอกว่าท่านพลเอกสวัสดิ์ไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแซวแล้วเดี๋ยวต้องไปแซวแล้ว
ท่านไปประกวดได้ไหมพลเอกสวัสดิ์เดี๋ยวท่านจะส่งคนไปไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าประกวดที่ มอราชพฤกษ์อะฮะ
มีคนได้รางวัลเพียบ
เป็นสนามเราปะ
ไม่ใช่ครับ
คนละสนามกันแล้ว
อ๋อ
ถ้ามาตรฐานต้องสนามนี้นะคะ
อ๋อ